ว่าจะใส่บาตรทำบุญวันนี้วันเกิด หลวงตาท่านก็ไม่เข้ามารับบิณฑบาตนะคะ วันนี้ท่านมีกิจนิมนต์ทางอื่น
เราใช้เวลาเตรียมงานมาประมาณสัก 2-3 วันนะครับผมก็
ฮะ
3 เดือน
ฮะ
3 เดือนแล้ว 3 เดือนเหรอ ไม่รู้จะพูดอะไร หลงเสียงตัวเอง ก็เอาเป็นว่า เอาขอบคุณพี่เล็ก คำคูณ ขอบคุณอุ้ย แสนคูณนะครับ ขอบคุณแหยม พี่นิ้งหน่อง ขอบคุณพี่เติง
คืนนี้ควาญนะครับ ถ้าใครสะดวก น้องกูนแจงปีนี้ครบรอบ 8 ปีนะครับ 8 ปี ขอขอบคุณจากใจจริงนะครับ พวกเราด้อมชมพูนะครับ ทำกิจกรรมครั้งนี้มาเพื่อรวมตัวกันสำหรับคนรักช้างร่วมงานนะครับ ที่มาร่วมงาน เดี๋ยวข้างหน้าจะมีน้องใส่เสื้อชมพูนะ เก็บแรงไว้เย็นนี้นะครับ ใจ
Action.
วันนี้ได้ของขวัญจากพี่เปาตุงนางวันเกิดนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ กุทูยู กุทูยูนะคะ ตะดะบาทกำเตือนลูก ไอติมกำบานออยกิซี ขอบคุณนะคะ
Birthday to you.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
To you.
Happy
Happy birthday, dear Yuphin. Happy birthday to you.
ขอบคุณนะคะ
สุขสมหวังจงมีแด่แม่ค่ะ
สาธุ ขอบคุณนะคะ
คิดสิ่งใดสมดังใจปรารถนา สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อายุมั่นขวัญ
มา มาวิดีโอ
So, nun singen.
Happy
birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Yuphin. Happy birthday to you.
To me.
0550 ปูนใส่ทำพื้นใหม่นะคะ